ตามองให้ดีฮะ รัฐบาลก็มี3แนวทางที่กำลังจะล่มตอนนี้ 1. ถูกทหารยึดอำนาจ 2. แตกกันเองและ 3 นะฮะ จากการกระทำความผิดที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาอาจจะถูกคำพิพากษาก็ได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นประเด็น การเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้เกมเริ่มจะเปลี่ยนรัฐบาลก็มีท่าทีจะมีการขับอย่างน้อย2พรรคการเมืองออกไป
เพื่อให้คนเราเองพร้อมถ้าต้องปฏิบัติการกองทัพเรือต้องรบชนะ ผมพูดใช้คำนี้ไว้อันที่สองบอกให้ประชาชนคนไทยได้รับทราบว่ากองทัพเรือ มีการฝึกเช่นนี้ทุกปีและทำสารต่อมาตลอดเพื่อให้กองทัพเรือเป็นกองทัพที่พร้อมในการป้องกันประเทศ
ส่วนที่เกาะกูดเราก็มีกำลังของสอรสวางอยู่ความพร้อมในการดูแล
นะครับ พร้อม 100% ครับ
ค่ะ ไม่กดออน ไม่กดออน
ยินดียิ่ง ในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้กรุณากล่าวเปิดการประชุม
เรียนท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผมก็กราบขอขอบคุณในการประชุมในครั้งที่ 3 ปี 2567 โดยพร้อมเพรียงกันในวันนี้ครับ ขอบคุณท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพในครั้งนี้ ขอขอบคุณเหล่าทัพที่ให้การสนับสนุนกำลังพลและยุทโธปกรณ์ ในการฝึก
ท่านนายกเรื่องการเสนอแก้ร่างพรบกลาโหมเรื่องการสกัดการปฏิวัติรัฐประหารบ้างไหมคะ
ไม่ได้มีการพูดคุยเลยครับการที่ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดท่านมหาสารคามนี้ท่านติดภารกิจที่มาเลเซียก็อยากจะสอบถามดูเหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแต่วันนี้ที่ผมลงพื้นที่ไปที่มหาสารคามที่ร้อยเอ็ดก็เน้นเรื่องของปัญหาของ ที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวเรื่องการบริหารจัดการเรื่องน้ำเรื่องภัยแล้งแล้วก็พื้นที่ทำกินของพี่น้องประชาชนนะครับก็อย่างที่บอกข้อแรกที่ผมสั่งการไปวันนี้ก็สั่งการเรื่องของให้ทหารราชพัฒนาให้ทางกลาโหมมาช่วยดูแลตรงนี้ให้หน่อยนะครับแล้วถ้าเกิดเจอกันก็จะมีการพูดคุยเรื่องนี้ครับ
เรื่องกฎหมายนี้ท่านนายกได้เห็นข้อเสนอเรื่องร่างกฎหมาย
ยังไม่เห็นครับยังไม่ได้พูดคุยอย่างที่ผมบอก
โดยหลักการแล้วท่านนายกสนับสนุนใช่ไหมคะให้ร่างกฎหมายที่สกัดรัฐประหารนะคะ
แต่การนำเสนอคราวนี้
อะไรที่เป็นการที่กระทำที่ไม่เป็นการส่งเสริมการปกครองของประชาธิปไตยผมสนับสนุนเต็มที่ครับ
ก็คือหนึ่งในนั้นคือให้อำนาจนายกขอมติครม.
ผมยังไม่ทราบรายละเอียดของท่านสุทินครับเพราะท่านเสนอมาขอดูรายละเอียดก่อนนะครับ
มันจะเป็นการไปกระตุกต่อมกองทัพหรือเปล่าครับแบบนี้การที่เสนอร่างกฎหมายแบบนี้ออกมา
ไม่ทราบครับผมคอมเมนต์ไม่ได้ผมยังไม่เห็นรายละเอียดมา ครับผมเชื่อว่าในส่วนตัวผมมีความสามารถที่ดีและผมเชื่อว่ากองทัพเองก็มีความตั้งใจที่ดีในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
มีรายงานนะครับว่าจะมีการขับพรรคการเมืองอย่างน้อย2พรรคการเมืองออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทย ไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐ นะครับให้ออกจากพรรคร่วมรัฐบาลกระแสข่าวนี้กำลังเริ่มต้นขึ้น นะครับแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ นะครับว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกรณีดังกล่าว นะครับกำลังเป็นประเด็นแตกหักในรัฐบาลและจะมีการเชิญก้าวไกลมาร่วมเป็นรัฐบาลกับฝั่งเพื่อไทยด้วย กระแสข่าวนี้มีความเป็นไปได้ไหมนะครับที่เพื่อไทยก้าวไกลจะมารวมกันแล้วก็จะมีการผลัก นะฮะ พรรคพลังประชารัฐ แล้วก็ ภูมิใจไทยออกไปมีความเป็นไปได้ นะครับสาเหตุที่มีความเป็นไปได้เกิดจากอะไรนะครับภูมิใจไทยก็ตอนนี้ก็มีความขัดแย้งกัน นะฮะเรื่องของกัญชาอนุทินชาญวีรกูล นะครับก็บอกว่าผลจะออกมายังไงก็แล้วแต่ นะเขาก็ยืนยันว่าจะไม่ขัดแย้ง แต่ตอนนี้นโยบายที่เขาเคยหาเสียงไว้เรื่องของกัญชาให้ถูกกฎหมายปรากฏว่า ถูกโจมตีและเล่นงานโดยเพื่อไทย หลังจากที่อนุทินให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนก่อนหน้านั้นบอกว่า เงินดิจิตอล จะต้องถูกกฎหมายและถูกรัฐธรรมนูญเท่านั้น ถ้าไม่ถูกกฎหมายและไม่ถูกรัฐธรรมนูญ นะฮะ ภูมิใจไทยก็จะไม่เอาด้วยก็เลยเป็นที่มาของการที่จะมีการยกเลิกกัญชา นะครับที่ดำเนินการอยู่ปัจจุบันที่ใช้ในการรักษาโรค อนุทินชาญวีรกูลก็บ่นบอกว่ามีการนำกัญชามาเป็นเครื่องมือทางการเมืองในการต่อรองทางการเมืองนะนั่นคือพรรคที่1ส่วนพรรคของลุงป้อม นะก็ปรากฏว่า ทั้งสนธิยาซึ่งอยู่พลังประชารัฐทั้งเรืองไกรที่อยู่พลังประชารัฐนะ ก็ร้อง <laughs> เอาผิด นะพรรคเพื่อไทยล่าสุด ก็เงินดิจิตอลก่อนหน้านั้นก็เรื่องเศรษฐาทวีสิน นะครับซึ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ไม่ค่อย happy กับพลังประชารัฐเท่าไหร่ ในการจัดงานครั้งที่ผ่านมาก็ลดบทบาทพลังประชารัฐโดยเฉพาะบิ๊กป๊อด น้องชายของบิ๊กป้อม นะครับซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีให้น้อยลงนะครับแล้วก็มีตำแหน่งหน้าที่ที่รับผิดชอบหน่วยงานที่น้อยลง นะครับทำให้สถานการณ์ก็เป็นไปด้วยความตึงเครียดเขมือนตึงเคียวอย่างน้อย2พรรคการเมือง นะครับอย่างรวมไทยสร้างชาติ ตอนนี้ปรากฏว่าคนของพลเอกประยุทธ์ นะครับไม่ว่าจะเป็นกฤษดา นะครับแล้วก็ อีกคนหนึ่งก็ลาออกนะครับจากการเป็นสมาชิกของพรรครวมไทยสร้างชาติ นะครับซึ่งคนหนึ่งกฤษดาก็ลาออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นะครับ แล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจคือ เขานะฮะซึ่ง สุพัฒน์พงษ์เนี่ยรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ย ก็ลาออกเช่นกัน นะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะ ฮะมีความเป็นไปได้ไหมที่ก้าวไกลกับเพื่อไทยจะหันมาจับมือกันรวมกันตั้งรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งก็มีความเป็นไปได้ มีความเป็นไปได้สูงเลย นะครับสาเหตุที่มีความเป็นไปได้เพราะตอนนี้รัฐบาลกำลังแตกกันเองเราเห็นอย่างต่อเนื่องเราเห็นการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีท่าทีอย่างค่อนข้างจะชัดเจน เอาละอย่างไรก็ตามจับตามองให้ดีฮะ รัฐบาลก็มี3แนวทางที่กำลังจะล่มตอนนี้1ถูกทหารยึดอำนาจ2แตกกันเองและ3นะฮะ จากการกระทำความผิดที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาอาจจะถูกคำพิพากษาก็ได้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน